อบเชย สมุนไพรที่มีสรรพคุณอย่างมากมาย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูประโยชน์และสรรพคุณของอบเชยกัน จะมีดีอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่ง ต้านแบคทีเรียและไวรัส ผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้บอกไว้ว่า อบเชยสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและเชื้อราได้ เพราะส่วนประกอบของอบเชย มีคุณสมบัติต้านเชื้อโรคต่างๆ ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์ได้นั่นเอง สอง ช่วยลดการอักเสบ อบเชยมีสรรพคุณช่วยแก้อาการปวดหัว ปวดข้อ และอาการอักเสบต่างๆ ในร่างกายได้เป็นอย่างดี เพราะส่วนประกอบสำคัญของอบเชย มีคุณสมบัติในการปล่อยฮิสตามีนออกจากร่างกาย ซึ่งผลลัพธ์ดังกล่าวนี้ได้ผ่านการพิสูจน์จากห้องปฏิบัติการหลายห้องแล้วว่าช่วยต้านการอักเสบได้อย่างแท้จริง สาม บรรเทาอาการปวดประจำเดือน สาวๆที่มีอาการปวดประจำเดือน การทานอบเชยในช่วงเวลาดังกล่าวจะช่วยบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนให้ลดลงได้ เนื่องจากอบเชยมีสรรพคุณช่วยลดอาการตกเลือดในระหว่างที่มีประจำเดือนและลดอาการปวดท้องลงได้เป็นอย่างดี ลองโรยผงอบเชยลงในเครื่องดื่มอุ่นๆ เช่นโกโก้ร้อน ก็จะช่วยให้อาการดีขึ้นได้อย่างแน่นอน สี่ กระตุ้นการทำงานของสมอง อยากให้สมองได้รับการกระตุ้นเพื่อการทำงานที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทำได้ไม่ยาก เพราะเพียงทานอบเชยอย่างเป็นประจำก็ช่วยได้แล้ว โดยเฉพาะกับผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์และโรคพาร์กินสัน สรรพคุณของอบเชยจะช่วยบำรุงสมอง โดยทำหน้าที่กระตุ้นโปรตีนที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์สมองเกิดการกลายพันธุ์ การทานอบเชยเป็นประจำยังช่วยบำรุงสมองให้แข็งแรง ช่วยกระตุ้นประสาทและลดความเครียดลงได้เป็นอย่างดี ห้า รักษาระดับน้ำตาลในเลือด อบเชยมีสรรพคุณช่วยรักษาและลดระดับน้ำตาลในเลือด จึงเป็นอาหารชั้นเลิศที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานยิ่งนัก โดยหน้าที่ของอบเชยจะเข้าไปปิดกั้นเอนไซม์บางชนิดที่เรียกว่าอะลานิน ซึ่งอะลานินนี้ก็จะดูดกลูโคสเข้าสู่เส้นเลือด หากคุณเพิ่งกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงเข้าไป อบเชยก็จะช่วยลดปริมาณน้ำตาลในเลือดลงนั่นเอง หก ช่วยลดกลิ่นปาก จากผลการวิจัย น้ำมันกานพลูและอบเชยก็ได้ค้นพบว่า อบเชยเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการกำจัดแบคทีเรียภายในช่องปาก และช่วยลดกลิ่นปากได้อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการทานอาหารที่มีอบเชยผสมอยู่ จึงทำให้คุณมั่นใจถึงการมีสุขภาพช่องปากที่ดีได้อย่างแน่นอน เจ็ด อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ นับว่ามีความจำเป็นต่อร่างกายอย่างมากมาย เพราะจะช่วยชะลอความเสื่อมสภาพของร่างกาย ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ผิดปกติ โดยจะช่วยป้องกันมะเร็งได้ ซึ่งจากการวิจัยก็ค้นพบว่า อบเชยถือเป็นสมุนไพรที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระไม่น้อยเช่นกัน ประโยชน์ของอบเชยทุกคนคงเห็นแล้วว่ามีมากมายเพียงใด อยากให้สุขภาพดีแข็งแรง ต้องหันมากินอบเชยกันบ่อยๆนะคะ